ขอโอกาส วันนี้จะพูดถึงผู้ที่เข้ามา รักษาศีล 5 รักษาศีล 8 หรือมาเป็นสามเณร หรือจะมาบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์อย่างเงี้ย เราจะต้องสำรวมระวังให้ เหมือนวันที่เราเข้ามาใหม่ๆอย่างเงี้ยเรามีความ เกรงกลัวเรามีหิริโอตตัปปะ แต่เมื่อวันเวลามันผ่านไปผ่านไปอย่างเงี้ยเราจะเผลอใจก็คือบางครั้งเราเป็นโยมรักษาศีล 5เรามีบทบาทหน้าที่การงานขึ้นมาในวัดอย่างเงี้ยอยู่มาสักพักหนึ่ง เราจะขาดหิริโอตตัปปะเราก็จะไปตีตัวเสมอเหมือนเณรเหนือกว่าเณร ไปตีตัวเสมอเหมือนพระเหนือกว่าพระเมื่อมันมีบทบาทการงานอะไรขึ้นมาแล้วมันอยู่นานๆอย่างนี้ มันจะลืมตัวผู้ที่รักษาศีล 8จะเป็นแม่ชีก็ดีจะเป็น ไม่โกนผมก็ดีบางครั้งก็ต้องให้สำรวมระวังตอนที่ ให้ระลึกอยู่เสมอตอนที่เราเข้ามาอยู่วัดใหม่ๆอย่างเงี้ย เรามีความเกรงกลัวต่อพระภิกษุสงฆ์เรามีความเกรงกลัวต่อ พระวินัยเรามีหิริโอตตัปปะเรามีความอ่อนโยน เมื่อวันเวลาเราอยู่นานไปนานไปอย่างเงี้ยเราจะปล่อยเผลอตัวเผลอใจ แล้วก็มีบทบาทในหน้าที่การงานในวัด แล้วเราจะลืมตัวไปแล้วความซวยมันก็จะมาเยือนเราเพราะเราลืมสถานะตัวเราเข้าไป ส่วนที่เราเป็นเณรก็ดีเป็นพระก็ดีให้เราระลึกอยู่เสมอครั้งที่เรามาบวชใหม่ๆอย่างเงี้ย เรามีความรู้สึกยังไงเรามีหิริโอตตัปปะเรามีความอ่อนโยนเรามีความนอบน้อม เมื่อวันเวลาที่มันผ่านไปด้วยความที่อาจจะมีบทบาทในหน้าที่การงานอาจจะมีบทบาทในวัดอาจจะรู้เรื่องศีลบ้างไม่รู้เรื่องศีลบ้าง แล้วก็เผลอตัวเผลอใจปล่อยไปขาดหิริโอตตัปปะ เมื่อถ้าอารมณ์ใจนี้มันเข้ามาเมื่อไหร่อย่างเงี้ยความซวยมันก็จะมาเยือน มันจะตีตัวเสมอกับทุกคนมันจะไม่มีหิริโอตตัปปะมันจะขาดความยำเกรง เมื่อมันมีบทบาทการงานอะไรในวัดมากขึ้นมันจะไปหลงยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นๆที่มันเป็นมันอะไรอย่างนี้ มันจะเผลอใช้อำนาจวาสนามันจะใช้อำนาจบทบาทมันจะใช้ความเผด็จการโดยไม่รู้ตัว มันจะทำแบบเขาเรียกว่าไม่แตกต่างกับโยมมันจะขาดหิริโอตตัปปะ มันจะลืมเรื่องศีลเรื่องพระวินัยไปแล้วมันก็จะไม่ไปศึกษาเรื่องศีลเรื่องพระวินัยว่า หน้าที่ของแต่ละท่านมีบทบาทแค่ไหน ก็ให้เราทำแค่ตามบทบาทหน้าที่ของเรา ถ้าหากเราจะทำข้ามหน้าที่เราก็ต้องดูจังหวะดูโอกาสดูเวลา ตามความเหมาะสม ไม่ใช่ว่าเราจะไปทำข้ามหน้าที่เราให้มันได้อย่างใจเราทุกอย่าง แล้วเราก็ไปเผลอสั่งคนนั้นเข้าสั่งคนนี้เข้าลืมไปว่าเราเป็นโยมลืมไปว่าเราเป็นเณรลืมไปว่าพรรษาเราน้อยกว่าลืมไปว่าเรามีหน้าที่อะไรอย่างนี้มันจะเผลอตัวเผลอใจไปทีนี้ความเจริญมันจะเกิดขึ้นได้ยาก ถ้าการที่เรามาอยู่วัดปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยวันที่เราเข้ามาใหม่ๆอย่างเงี้ย เรามีความรู้สึกยังไงเรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนเรามีความอ่อนโยนแล้วเรามีหิริโอตตัปปะ ให้เราระลึกอารมณ์ใจของเราไว้อยู่แบบนั้นอยู่สม่ำเสมอ มันจะไม่เผลอตัวมันจะไม่เผลอใจแล้วมันจะมีหิริโอตตัปปะ มันจะเฝ้าสำรวมดูศีลของตัวเองอยู่ทุกๆสิกขาบททุกๆอย่างอย่างนี้ความเจริญมันจะเกิดขึ้นได้ง่าย มารมันจะมาแทรกเอาไม่ได้ แต่ผู้คนส่วนใหญ่แล้วบางทีมาอยู่ในวัดนานๆแล้วอย่างเงี้ยมันจะเผลอลืมตัวลืมใจมันมีบทบาทมีหน้าที่มันจะขาดความยำเกรงต่อสามเณรขาด ความยำเกรงต่อพระภิกษุสงฆ์ แล้วมันจะขาดความยำเกรงต่อทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกลัวแต่คนที่มีอำนาจเหนือมันก็คืออาจจะเป็นหลวงพ่อหรืออาจจะเป็น พระที่มีอำนาจเหนือตัวเขาแค่นั้นที่เหลือเขาจะไม่ยำเกรงใครเลย มันลืมวันแรกที่เราเข้ามาไปอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แล้ว หลายๆที่มันก็จะเป็นลืมเนื้อลืมตัวไป หมู่สัตว์ทั้งหลายอ่ะส่วนใหญ่อ่ะมันมาใหม่ๆเบื้องต้นอย่างเงี้ยมันก็มาด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนแต่เมื่อวันเวลาที่มันผ่านไปมันมีอำนาจวาสนามันมีบทบาท มันมีหน้าที่อันใดอันหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะมีความมัมมังการอหังการเผด็จการอยู่ในตัวทุกคนของหมู่สัตว์ ถ้าหากเราขาดความยับยั้งชั่งใจแล้วเราขาดหิริโอตตัปปะ เราขาดระลึกไปว่าครั้งที่เรามาปฏิบัติเรามาอยู่ใหม่ๆเรามาเพื่ออะไรอย่างเงี้ย มันจะถูกมารเขาเนี่ยมัดไว้ด้วยสิ่งเหล่านี้มานะทิฏฐิอีโก้แล้วก็ ด้วยสิ่งของวัตถุต่างๆอย่างนี้จะถูกมารเขามัดไว้ ถ้าหากท่านที่ไม่ประมาทอย่างเนี้ย ก็คือให้รู้สถานะตัวเองให้ทบทวนตัวเองอยู่ทุกๆวัน ว่าครั้งที่เรามาใหม่ๆนี้เรามีความรู้สึกยังไง ถ้าหากตราบใดเรายังไม่ได้เป็นพระโสดาบันหรือว่าเป็นพระอรหันต์อย่างเงี้ย เราจะต้องสำรวมระวังอยู่อย่างนี้ตลอดแม้เป็นพระโสดาบันแล้วเป็นพระอรหันต์แล้วก็คงยังต้องสำรวมเฝ้าระวังเรื่องศีลเรื่องอะไรอยู่สม่ำเสมอ ก็คือให้เรามีความสำรวมยับยั้งชั่งใจอยู่เสมอ ธรรมะมันจะไหลลึกดิ่งลึกดิ่งลึกขึ้นดั่งมหาสมุทรอย่างเงี้ย เหมือนในสมัยครั้งพุทธกาลอย่างเงี้ย พระพุทธเจ้าถามท่าน พระราหุลว่า เธอได้ เผลอใจไปตีตัวเสมอไอ้ท่านพระสารีบุตรครูบาอาจารย์อะไรต่างๆหรือว่าจะใช้ความสนิทนี้ไปตีตัวเสมอขาดความยับยั้งขาดความยำเกรงต่อท่านที่เป็นภันเตท่านที่เป็นครูบาอาจารย์หรือไม่ ท่านพระราหุลก็บอกว่าเปล่าเลยพระพุทธเจ้าค่ะก็จะพิจารณาทบทวนอยู่เสมอ จะไม่ตีตัวเสมอแล้วก็จะไม่เผลอใจไม่อะไรไปทำความสนิทชิดเชื้อ พอมันมีความสนิทชิดเชื้อแล้วมันจะขาดความยำเกรง พระพุทธเจ้าก็จะได้เตือนท่านพระสารีบุตรอยู่สม่ำเสมออะไรสม่ำเสมอ เพราะบางครั้งคนเราคิดว่าตัวเองเป็นลูกพระพุทธเจ้าแล้วจะไป ยกตัวข่มท่านจะไปตีตัวเสมอท่านอะไรอย่างนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้ให้เราทำแบบนั้นพระพุทธเจ้าให้เราอยู่ด้วยกันด้วยความเคารพพระธรรมวินัย แล้วก็ให้เราอยู่ด้วยกัน ด้วยความผาสุกมีความยำเกรงซึ่งกันและกันอย่างนี้ ถ้าสำหรับท่านที่ไม่ประมาทอย่างเงี้ยเข้ามาเนี่ยมันใช้เวลาไม่นาน เราเดินตามอย่างซื่อๆทบทวนตัวเองอยู่ทุกๆวันอย่างเงี้ย ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันอย่างเนี้ยยังมีสาวกของพระพุทธองค์เนี่ย ได้น้อมคำสอนที่พระองค์ได้ประทานไว้ในมรรคมีองค์8ศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ได้มาสำรวมเฝ้าระวังจิตใจตัวเองแล้วก็น้อมมาปฏิบัติ ยังเกิดมรรคเกิดผลมีมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสายตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุด คำตัดของพระพุทธเจ้าจะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นจะไม่มีเป็นสองพระพุทธเจ้าตัดไว้อย่างไรก็เป็นอย่างนั้น ถ้าสำหรับท่านที่ไม่ประมาทอย่างเงี้ยโยมเบื้องต้นท่ามกลางก็มีมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย ถ้าไม่เผลอตัวเผลอใจถ้ามีหิริโอตตัปปะทบทวนตัวเองอยู่เสมออย่างนี้ การที่เราจะเป็นพระอริยเจ้าได้พระองค์ได้ตรัสว่าพระโสดาบันเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิเล็กน้อยปัญญาเล็กน้อย พระสกทาคามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิปานกลางปัญญาเล็กน้อย พระอนาคามีนี่จะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาปานกลาง พระอรหันต์นี่จะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาสมบูรณ์ องค์ประกอบมันต้องเพียบพร้อมอย่างนี้มรรคผลมันถึงจะเกิดมันถึงจะห้ำหั่นกิเลสตัณหาได้ปุถุชนธรรมดาเขาก็รู้คนที่เข้ามาปฏิบัติเขาก็รู้แต่ว่าศีลเขาไม่บริสุทธิ์สติเขาไม่ตั้งมั่นสมาธิเขาไม่ทรงตัวมันไม่สามารถละนิวรณ์ได้มันไม่สามารถห้ำหั่นกิเลสได้ มันยิ่งรู้มากมันก็ยิ่งยึดมากแต่ถ้าเรามาเดินอยู่ในมรรคเนี่ยมันรู้แล้วมันละมันวางมันปล่อยตามกำลังศีลสติปัญญาของตนอย่างเนี้ย ถ้าเรามาสร้างเหตุถูกผลมันย่อมถูก ให้เราทบทวนศีลตัวของตัวเองอยู่ทุกๆวันว่าเรารักษาศีลอะไร ศีล5ศีล8ศีล10ศีล227ให้มักน้อยสันโดษอยู่ง่ายกินง่ายพิจารณาก่อนแล้วค่อยทำทุกๆอย่างอย่างนี้มันจะเหมือนเรารักษาศีลแค่ข้อเดียว แล้วก็เฝ้าสำรวมดูจิตใจของเราว่าเราไปก้าวก่ายงานคนอื่นหรือเปล่าเราไปเพ่งโทษคนอื่นหรือเปล่าเราไปติเตียนคนอื่นหรือเปล่า เฝ้าสำรวมดูจิตดูใจของตัวเองดึงกลับมาอยู่กับฐานกาย เราเดินอยู่ยืนอยู่นั่งอยู่นอนอยู่ รู้ลมหายใจเข้ายาวรู้ลมหายใจออกยาว ตามรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับดูแลเสนาอาสนะทำงานของตัวเองหน้าที่ของตัวเอง มีความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่เสมออย่างเงี้ยแต่ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นมหาสติ ศีลมันก็จะสมบูรณ์กรรมบท10มันก็จะสมบูรณ์มหาสติมันก็จะเกิดขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวทำอะไรเนี่ยมันจะเป็นสติอัตโนมัติ แล้วสมาธิมันก็จะเป็นสัมมาสมาธิทุกๆอิริยาบถเนี่ยเราจะเป็นผู้ทรงฌานได้อยู่ตลอดเวลาเลย แล้วปัญญาเนี่ยมันจะรู้เห็นตามความเป็นจริงเมื่อมันไม่มีนิวรณ์อย่างเงี้ย ที่พระองค์ได้ตรัสว่าการที่เราเกิดเนี่ยมันก็เป็นทุกข์ การที่เราพลัดพรากจากของที่รักก็เป็นทุกข์เศร้าโศกเสียใจก็เป็นทุกข์ ของที่มันไม่สมปรารถนาก็เป็นทุกข์ของที่มันไม่สามารถบังคับบัญชาได้ก็เป็นทุกข์ มันเป็นเพียงแต่เหตุปัจจัยมาอาศัยกันเกิดขึ้น มันรู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยกำลังศีลสติสมาธิปัญญาอย่างเนี้ย มันจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดแล้วมันก็ดับเกิดแล้วมันก็ดับมันอาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้นเท่านั้น มันไม่มีนิวรณ์มันรู้เห็นตามความเป็นจริงอย่างเนี้ย จิตใจเนี่ยมันจะถูกถอดถอนความเพลิดเพลินมันจะถูกถอนนันทิมันจะถูกถอดถอนอุปทาน แล้วมันจะมีญาณอย่างรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว เราจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่เราจะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้าเราจะแจ่มแจ้งในอวิชชาเราจะรู้เห็นโลกนี้ตามความเป็นจริง เราไม่ต้องให้ใครมาพยากรณ์ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคต พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหนพระธรรมไม่ได้ไปไหนพระสงฆ์ไม่ได้ไปไหนคำตรัสของพระพุทธเจ้าจะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นแล้วก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลา วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ